สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อีเกียนะครับผมแล้ววันนี้ก็พบกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้นะครับมีคนโรคจิต <laughs> กางเกงไม่ใส่
ไม่ใช่ไงภาพพี่บัก
<laughs> คือผมกด teleport มาหาเขานะครับคือภาพมันก็เลย bug แบบที่เห็นเนี่ยนะ ใส่ <laughs> แต่เสื้อกางเกงไม่ใส่ <laughs> วันนี้นะครับคอนเทนต์ก็คือเราจะเอาเตียงเนี่ยเป็น ref ในการสร้างบ้านวันนี้ครับคุณผู้ชมคือเตียงเตียงนี้นะครับแล้วเราก็จะขยายเป็นเตียงใหญ่ๆอีกนะแล้วเราก็จะสร้างบ้านยัดข้างในเตียงอีกทีหนึ่งเว้ยคือตอนนี้คุณผู้ชมทุกคนนะครับอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่คุณผู้ชมก็คงเห็นภาพจากหน้าปกคลิปแล้วแหละมั้ง <laughs> โอเคนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาไปสร้างเตียงแป๊บนึงนะขอเวลาไปสร้างกรอบกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดกรอบมันเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าผมจะทำอะไรยังไงกันนะ
Three hundred and forty-six minutes later.
ตอนนี้เตียงยักษ์ของเราเนี่ยครับก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมผมกับเซนนะครับก็จะทำการสร้างบ้านกันข้างในนั้นนะคือเราจะแบ่งกันเป็นโซนๆเลยครับคือเซนจะทำโซนข้างบนนะครับส่วนผมจะทำโซนข้างล่างก็คือเป็นโซนห้องนอนเหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าเราจะแยกกันทำไงแต่ว่าการสร้างครั้งนี้นะครับมันไม่ใช่การสร้างแข่งนะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นการสร้างแบบแยกโซนไปเลยอะไรประมาณนั้นนะ
อันยองน้องๆทุกคนนะเดี๋ยวไปลงเด้
ตอนนี้เราก็ได้แบ่งโซนกันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมคือเซนจะสร้างโซนบนนะนะส่วนผมก็จะสร้างโซนล่างนะครับซึ่งห้องสองห้องนะครับก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคุณผู้ชมคือเราจะมาดูนะครับว่าห้องนอนในฝันของใครเนี่ยมันจะรีดจินตนาการความสวยงามออกมาได้มากกว่ากันนะนะโอเคมาเริ่มกันเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับคุณผู้ชมที่ผมสร้างบ้านแล้วมันไม่มีหลังคานะครับ <laughs> มันก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะเมื่อกี้พอผมมองบ้านลงมาจากมุมสูงนะครับผมก็ได้ย้ายมุมเตียงนิดหน่อยนะคุณผู้ชมคือผมย้ายมามุมนี้แล้วก็เอาชั้นวางของนะครับมาวางไว้ ตรงข้างตรงนี้ แล้วเราก็จะเอาเตียงกระเถิบมา
จริงหรือเปล่า แต่ในส่วนของหนูหนูไม่บอกหรอก อย่าไปแอบก๊อปหนูนะ
ตรงชั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอากระถางต้นไม้มาวางนะครับเพื่อที่มันจะได้ตัดกับสีแดงหน่อยๆหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็โคมไฟนะครับมาวางตรงนี้ข้างๆหัวเตียงนะครับอ่าแต่ว่าแต่ว่ามันใหญ่ไปเพราะงั้นก็คือต้องลดลงมาแล้วผมก็ได้ทำการเสก figure นะครับมาสี่ตัวแล้วก็มาลดลงลดลงลดลงเพื่อที่จะวางไว้ตรงหัวเตียงตรงนี้นะครับให้มันเหลือตัวประมาณนี้นะคุณผู้ชมอ่าทีนี้เมื่อเรามาวางเนี่ยมันก็จะพอดียังไงล่ะตัวนี้สีเขียวก็วางข้างกับทางต้นไม้เป็นอะไรที่เข้ากันจัด แล้วก็กล่องยานะครับมาวางไว้ข้างล่างด้วยเพื่อที่มันจะไม่โล่งจนเกินไปนะครับโอเคสอดสอดไว้ข้างล่างอ่าแบบนี้แล้วก็ก๊อปมันออกมา ก๊อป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 มันโอ้โหโอ้ย มันลดมันลดลงมา เดี๋ยวคือผมต้องขยายเอ้ยไม่ใช่ผมต้องทำให้มันเล็กลง อ่ามุมไว้ยาของเราเนี่ยครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับผมก็จะเอาไฟเส้นนะครับไฟเส้นไฟเส้นคือไฟเส้นต้องมาเลยครับจังหวะนี้นี่เพื่อมาตกแต่งนะครับตรงที่วาง figure ของเรานะ
เราจะเอาต้นไม้มาวางไว้ในห้องนอน หนึ่งต้น
เอาน้องเพนกวินเนี่ยครับมานั่งเฝ้ายาไว้ตรงนี้ด้วยนะ โอเคนั่งเป็นเด็กดีอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนล่ะอุ้ยยาหล่นแล้วนะตอนนี้นะครับอุปกรณ์คอมของเราก็พร้อมประกอบเรียบร้อยครับคุณผู้ชม เอาออกมาทุกชิ้นเลยนะครับ โอเค เพื่อที่จะง่ายต่อการจัดวางนะครับผม เอ่อ ชิ้นแรกนะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เวลาเรานั่งเล่นนะครับ เราก็จะหันหน้าไปตรงนู้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทำอะไรอ่ะ อุ้ย
<laughs>
<laughs> แล้วบอกคนอื่นอย่ากอล์ฟ
ก็พี่ก๊อปหนูไปกี่อย่างล่ะ
โอ้โห เวลาเรานั่งเล่นคอมนะครับ เราก็จะมองไปเห็นห้องข้างอะนะ ถึง ถึงแม้มันจะไม่อยากเห็นก็ตามนะครับ
เฮ้ยแรกๆหนูจะทำแบบนี้แล้วตัวเองก็ก๊อปอ่ะ อุ๊
อุ้ย แล้วก็มาเอาเครื่องคอมมาด้วยนะ อุ้ยอุ้ย
ก็
อุ้ย อุ้ย ทำไมไม่เสกเอง
ก็ช่วงนี้คอมมันแพง
โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับมุมคอมของเราอะนะ ลองเปิดดิ ใช้ได้ปะอ่า ประกอบติดนะครับ ไม่ระเบิด <laughs> เดี๋ยวผมจะเอารูปภาพนะครับ มาติดตรงข้างๆนี้ด้วยนะ รูป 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 โอเค แปะไว้ตรง นี้ อ่า โอเค มัน มัน มันเหมือนจะไม่เข้าแต่มันก็โอเคอยู่แล้วเนาะ แล้วผมก็จะเอากระจกนะครับ มาติดตรงนี้ไว้บานหนึ่งนะครับ เผื่อเราจะแต่งหน้าแต่งตัวไง <laughs> มันได้ดูไม่โล่งจนเกินไปนะครับ โอเค อุ้ย มุมนี้มันเริ่มสวยว่ะ คือมันเริ่มสวย มันเริ่มเคลียร์ไปทีละมุมว่ะคุณผู้ชม เอาว่ะ ผมว่าคู่แข่งผมตอนนี้น่าจะกำลังสั่นกลัวอยู่นะครับ
อุ้ยเราเราเราแข่งกันเหรอ
เฮ้ย ลืมลืมไม่ได้แข่งนี่หว่า
อุ้ยเราจะแข่งกันปะล่ะ
คลิปนี้ไม่ได้แข่งนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ไม่ได้เปิดโหวตนะ แล้วผมก็จะเอาไฟติดกำแพงนะครับ มาติดตรง นี้ แล้วก็อีกมุมหนึ่งตรงนู้นด้วยนะครับ คือผมว่าตรงมุมนี้มันโล่งเกินไปเว้ยคุณผู้ชม ผมก็เลยจะเอาตุ๊กตาหมีนะครับ สักตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่นี่นี่เจอละ อ่า เอาตุ๊กตาหมีนะครับ มาวางพิงข้างๆตรงนี้ไว้แล้วกันนะ สำหรับโซนต่อไปนะครับ ที่ผมจะทำก็คือโซนครัวครับ แล้วผมก็จะทำติดไว้ตรงโซนห้องคอมแล้วกันนะครับ <laughs> แบบเวลาเล่นๆอยู่แล้วมันหิวไง เราก็จะได้เดินมาทำเลยนะครับ คือมันเหมือนคุกเกินไปวะ <laughs> มองไปมองมาเหมือนคุกยังไงไม่รู้นะคุณผู้ชม แต่ก็มีช่องให้เข้าไปเล่นอยู่นะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะกั้นไง ไม่รู้ว่าจะเอาแค่ สองอันอยู่วะ อืม เออ ผมว่าเอาแค่สองอันดีกว่า สามอันมันดูแบบอึดอัดลูกตาเกินไปนะครับ แล้วก็เอาตู้เย็นมาตั้งตรงข้างๆนี้เลย หิวก็แวะมา แล้วก็เอาเตาแก๊สครับ มาวางไว้ตรง นี้ เดี๋ยวผมเพิ่มไมโครเวฟเข้าไปอีกเครื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่เผื่อดึกๆแล้วเราจะหิวไง แต่ว่าก็จะเอาวางไว้บนหลังตู้เย็นนะนะ เราไปเยี่ยมชมห้องข้างกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
อุ้ย
รู้สึกว่าเขาจะเม้มปากเกินไปแล้ว <laughs> อุ้ย
อย่าอย่าเข้ามาดู ออกไป
มีสองจอจอแขวนด้วย
ออกไป
เอาว่า
อย่ามาทำตามนะบอกก่อน
ตรงนี้ก็เป็นโซนเตียงครับ อุ้ย คือแบบ อืม <laughs> รู้สึกว่าถ้าเกิดแข่งกันแล้วมันจะแพ้ไงไม่รู้ <laughs> ตรงนี้ก็มุมโชว์
<laughs>
figure นะครับ เอาว่า เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนล่ะคนเนี้ย
แล้วเมื่อไหร่จะไปใส่กางเกงเนี่ย
หนูเหรอ <laughs>
ตรงในส่วนมุมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นมุมนั่งเล่นอะไรกันนะครับคุณผู้ชม เอาทีวีมาติดตรงนี้ อ่าแบบนี้ อุ้ยทำไมทีวีเข้าไปข้างในวะ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกนะ เออ เปิดไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เอาโซฟานะครับ โซฟาแบบอยากได้โซฟาแบบเข้ามุมอ่ะ นี่นะครับคุณผู้ชมโซฟาแบบเข้ามุมที่ผมอยากได้นะ คือในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันอาจจะดูเกะกะไปหน่อยก็เถอะนะ มีต้นไม้มาบังหน้าจอทีวีอยู่นะครับ แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันก็แลเขียวๆสวยๆดีนะ คือคือผมชอบนับแนวนะ <laughs> ถ้ามีบ้านนี่คงเอาต้นไม้นะครับมาวางไว้ใกล้ๆทีวีนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดแฟนไม่ด่านะ <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็ได้เสกผนังกั้นห้องนะครับ เพื่อที่จะมากั้นห้องน้ำอ่ะนะ โอเค เราใช้แบบเป็นผนังบางแล้วกันนะครับ เพื่อที่มันจะประหยัดพื้นที่ไง เราไม่ใช้เป็นผนังหนาเหมือนเหมือนเหมือนกับห้องใครบางคนนะครับ ไม่เอานะแบบนั้นนะ <laughs> เมื่อเราจะเอาตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เพราะงั้นคือผมต้องย้ายย้ายเจ้าถังขยะนี้นะครับ มาวางไว้ตรงข้างๆครัวตรงนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องน้ำของเรานะ ประตูห้องน้ำนะครับก็จะเปิดอยู่บานหนึ่งแบบนี้ คือในอีเกียแห่งนี้มันไม่มีส้วมมาให้นะครับคุณผู้ชม เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเอาไอ้เจ้าเก้าอี้นี้นะครับมาเป็นส้วมแทนแล้วกันนะครับ <laughs> คุณผู้ชมมองให้มันเป็นส้วมนะ เพราะผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาแล้วเว้ย <laughs> เอามาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ส้วมของเรา แล้วเดี๋ยวเราก็เอาอ่างจากุชี่นะครับมาวางไว้ตรงนี้ เพื่อที่มันจะได้ดูเป็นห้องน้ำไง ถึงมันจะวางไม่พอก็เถอะนะครับ นี่อัน อันแบบเริ่มเลย เพราะงั้นคือเดี๋ยวผมจะย่อย่อมลงมาสองเลเวลนะครับ <laughs> กูโคตรอนาถกับส้วมบ้านกูเลย <laughs> คุณผู้ชมมองให้มันเป็นส้วมแล้วคุณผู้ชมก่อนที่เขาจะอัปเดตเอาส้วมเข้ามาก็ใช้เป็นเจ้าเก้าอี้ตัวนี้เป็นเป็นเป็นส้วมไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้นะครับโซนในห้องเรามันก็ได้แน่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม และตอนนี้คือผมก็กำลังคิดว่าตรงเนี้ยมัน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 เว้นว่างเกินไปเว้ยเหมือนเหมือนแบบว่ามันจะต้องเอาอะไรเข้ามาใส่นะครับ แต่ผมก็ยังคิดไม่ออกนะครับ เพราะตอนแรกนะผมจะทำโซนกินข้าว แต่ว่าคิดไปคิดมาคือเราทำอาหารตรงนี้ใช่ปะแล้วเราก็เอามานั่งกินตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้ก็นั่งกินข้าวได้เหมือนกันไง ก็ตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่นนะครับ แล้วก็โซนกินข้าวไปด้วยเลย ถ้าเกิดเอาเป็นโซนกินข้าวตรงนี้มันมันจะแลขัดขัดขัดแย้งกับตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนี้ที่มันสวยๆของผมนะครับ ก็เลยคิดอยู่นะว่าจะเอาโซนนี้เป็นโซนอะไรดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเลฟที่ห้องนี้ก่อนนะครับ เผื่อจะมี
เอ้ยออกไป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 
<laughs> อุ้ยนี่ไง
ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปออกไป ไป
เซนต้องเลิกเกรียนก่อนนะเซน
ออกไป ออกไป
โอ้เรายังไม่ไปใส่กางเกงมาอีก เซนช่วยพี่คิดหน่อยดิ เราสงบศึกกันแป๊บนึงแล้วก็ช่วยพี่คิดหน่อยดิว่าตรงโซนนี้พี่จะเอาเป็นอะไรดีปะ
ไม่รู้ก็ว่างๆก็ดีนะไม่จำเป็นต้องแคปอะ
ผมคิดออกแล้วคุณผู้ชม คือผมจะเอาไอ้เจ้าเตียงนอนไว้อ่า อันนี้ นี่นะครับ มานอนนะครับ คือเป็น เป็นแบบมุมพักผ่อนอีกมุมหนึ่งไง อ่า ไม่อะผม ผมว่ามันไม่เข้า <laughs> ก็คงต้องปล่อยมันไว้โล่งๆแบบนี้นะ ตามที่เซนบอกนะครับ เพราะผมก็รู้สึกว่าปล่อยไว้โล่งมันก็ มันก็ดีแหละ หรือจะเอาเป็นสไลเดอร์มาดีวะ <laughs> <laughs> แล้วเสกสไลสไลเดอร์มาทำไมวะเนี่ย ลดมาสองขนาด อุ้ยนี่ไงได้อยู่นะ เดี๋ยวเผื่อเราแบบมี baby ไง แล้วก็เอา baby นะครับมาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้ได้ไง นี่เลยสไลเดอร์แล้วก็มากระแทกนะครับ มากระแทกกับกระถางต้นไม้หัวแตก <laughs> เออเอาสไลเดอร์มาวางนะครับ มันก็มันก็ดูมีอะไรขึ้นมานะ
Three hundred and forty-six minutes later.
ตอนนี้นะครับห้องของเราสองคนก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือภาพจากมุมสูงนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็คือโซนห้องของเซนนะครับ แล้วตรงส่วนนี้ก็คือโซนห้องของผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูกันนะครับ <laughs> และนี่คือเบื้องหลังการทำปกคลิปของพวกเรานะ <laughs> ต้องต่อตัวขึ้นมาถ่ายสูงๆแบบนี้นะซึ่งแน่นอนนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับไม่มีทางเข้าออกครับคุณผู้ชม คือถ้าเกิดจะเข้าออกก็ต้องปีนขึ้นมานะ แล้วพวกพนักงานก็ปีนขึ้นมาได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวจากห้องผมก่อนเลยกันนะครับห้องผมนะครับเข้ามานะครับก็จะเจอกับโซนนอนนะครับ โซนนอนก็จะมีตุ๊กตาหมีนะครับ แล้วก็มีชั้นวางของ มี figure นะครับวางไว้สี่ตัว มีไฟเส้นนะครับ มีกระจก แล้วก็มีกระถางต้นไม้ครับ แล้วก็มี first aid ครับวางอยู่ข้างในนั้น มีน้องกวินนะครับนั่งเฝ้า first aid อยู่ ตรงส่วนนี้ครับก็จะเป็นน้องหมีนะครับนั่งดูโต๊ะคอมอยู่นะ นี่คือชุดคอมของผมนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว อ่า แล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้ ห้องครัวก็จะมีไมโครเวฟ มีถังขยะอะไรประมาณนี้นะ ตรงส่วนนี้นะครับก็โล่งเกินไปก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาแปะนะครับ นอกจากสไลเดอร์นะ <laughs> ตรงนี้นะครับก็คือห้องอาหารนะครับ แล้วก็ห้องนั่งเล่นด้วยนะ คือรวมอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ โอเค ห้องของผมก็มีคร่าวๆแค่นี้แหละนะครับ ต่อไปก็ห้องของเซนครับ เดี๋ยวให้เซนพาพูดเลยกันนะ
ห้องหนูเข้ามา ซ้ายมือก็จะเป็นห้องครัว ส่วนขวามือนะ ก็จะเป็นโซนดูทีวี นั่งเล่นชิลๆส่วนโซนเนี้ยจะเป็นโซนนั่งกินข้าว ส่วนซ้ายมือเดินเข้ามาใช่ไหมจะเป็นโซนเกมเมอร์ ส่วนข้างหลังพี่อ่ะจะเป็นตู้โชว์ figure แล้วก็แบบิอ่าส่วนห้องนี้เข้ามาเข้ามาจะเป็นห้องนอนก็ไม่มีอะไรมากเอาไว้นอนอย่างเดียวเลยหนูไม่มีห้องน้ำเพราะว่าหนูจะมาใช้กับพี่ยังไงล่ะ
ก็ได้เหรอ
<laughs>
คือเราแยกห้องนอนกัน
เอ้า
คือเราแบบเป็นเป็นคนไม่รู้จักกัน แบบเป็นแค่ roommate กันอะแล้วจะไปใช้ห้องน้ำรวมกันได้ไง
รูเมทก็แบ่งห้องน้ำกันได้
โอ้ นี่มันมีแต่โถฉี่ผู้ชายเห็นปะเนี่ย ไม่มีส้วมฉี่ผู้หญิง
ก็ยืนฉี่ได้เหมือนกันแหละ
<laughs>
<laughs>
คือห้องของเซนนะผมชอบความ create ในการทำจอตั้งมากเว้ย ซึ่งมันเหมือนเอ่อคอมของผมในชีวิตจริงตอนนี้มากเว้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ ประมาณนี้ครับ คือแบบเหมือนมาก แล้วคือเอาจอมาตั้งแบบนี้ได้ไงวะ แล้วแล้วแล้วขามันอยู่ไหนอะเซน
หาอะไร
ขาจอมันอะ
จอสมัยใหม่
อ๋อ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 อันนี้มันคือจอทีวีแต่ว่าเอามาย่อส่วนเหรอ
ได้ค่ะ
อุ้ย โอเคนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือไม่ใช่การแข่งนะครับ แต่ว่าเป็นการสร้างร่วมกันนะครับ แล้วเราก็ create โซนคนละโซนขึ้นมานะครับ โอเค ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคอนเทนต์ SCP ของเราสองคนนะนะ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมที่จะไปติดตามช่องกอมมี่ด้วยนะครับ จะมีมุมมองของเซนให้ดูนะครับ ว่าตอนเซนสร้างเนี่ยจะเป็นยังไงนะสำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไร จะเป็นเกมอะไรต่อไปก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
บายบายครับ